คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็อยู่กับผม SC พัดกับเกม Sweet Bonanza ลูกรักนะฮะ ลูกรักจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ทุนมาที่ 30,000 เดี๋ยวขอ bet ก่อนแล้วกัน เอา bet สัก 1,200 ไป ขอเน้นๆสักทีกัน เอาเลิกเอาใช้สักหน่อยดิ สีเขียวมา2อัน ไม่มาเดี๋ยวขึ้นเป็น 1,500 หน่อย ยังไง โอ้ ไหลอีก ไหลมาโอ้ยทำไมไม่ไหลมาเทมาอุ้ยดูอย่างเดียวเลยวะ มันดูอย่างเดียวเลยวะ จะไม่ทนละ900ทีหนึ่ง2,000 กว่า ดูแป๊บเดียวแม่งหายเลย ไหลไหม ไหลอีกไหม ไม่ต้องหยุดไหลไปอีก นั่นแหละแตงโมชโยโหฮิวอุ้ยแล้วมา3อันเอาวะอุ้ย เอา เจอกูดิ เอาเด้เบ็ด900นะเข้าฟรีเกมเนาะแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า ทำไมมันเกลือจังวะ คอมโบหน่อยไปอีก ไปอีก 1,000 กว่านะผมคูณไปที่13ได้มาที่ 16,965 มาดิ โอ้ เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อย เฮ้ยแค่นี้ไม่พอนะเว้ย <laughs> แค่นี้ไม่พอนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงดิ เบ็ด900นะ เบ็ด900นะ ให้เกียรติเบ็ด900หน่อยดิได้ฟรีในฟรีเพิ่มครับผมแล้วก็น่าจะแตกแหละ อ่ะ 17,000 กับอีก10นะฮะแล้วก็ได้ฟรีเกมเพิ่มอีก5ครั้งมาลุ้นกันขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ขออีก เอามาอีก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ช็อตนี้ได้อยู่คูณไปที่25ได้มา 50,000 นะ606 625มันมาวะมันมาวะ เข้าฟรีเกมเฉย <laughs> อันนี้ไม่ได้เพิ่มอีกแค่2ฟรีเกมสุดท้ายนะทุกคน ยาวๆไปยาวๆไป ยาวๆไปโอ้โหหมดแล้วนะฮะตัวคูณก็มีแต่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ก็ถือว่ารายจ่ายมันสูงอยู่ไงได้ไปเพิ่มอีก 38,475 แล้วก็เปิดสุดท้ายไม่ขอมาอะไรละไม่หวังอะไรละ จะให้ก็ให้มาเถอะอะไรก็ได้โอ้โหแล้วมีคูณ25กับคูณ4ครับผมได้เพิ่มไปอีก เจอดีเจอ <laughs> ทำไมรู้สึกอารมณ์ดีเนี่ยถึง อีกไหมล่ะโอ้โหไม่คอมโบแล้วเหรอ โอเคครับผมทุกคนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วก็ รับชมคลิปผมเพื่อความบันเทิงความสนุกและเพื่อความสะใจเนาะ รับชมแล้วก็รุ้นไปด้วยกันจะได้ไม่เจ็บตัวไม่เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันครับผมไปละบาย